บนพ่อใหญ่ตื่นถ้ำนี่บัดพ่อใหญ่ตื่นเช้า
สวัสดีครับท็อปอิสราเอลแรงงานไทยในอิสราเอล สวัสดีช่วงบ่ายๆวันเสาร์ที่ 5 กรกฎาคมครับ วันนี้พามาชมจอร์ดบาร์เบอร์ครับ ร้านตัดผมในแคมป์งานของผมนะ นี่ครับ ตอนนี้ก็เป็นป๋าทูนนะครับ มาใช้บริการอยู่ หัวเท่าไหร่นะครับช่าง
หัว50ครับผม
หัวละ50เชคเก้นนะครับ
ครับ
โอ้50เชคเก้นหัวหนึ่งนะครับ
อันนี้คนกันเองครับคนกันเอง
ก็ถ้าตีเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ 480 บาทนะ อันนี้ราคาเป็นกันเองนะครับนี่ป๋าทูนกำลังใช้บริการอยู่
คนกันเองครับ
อันนี้ใช้ตัดผมทรงอะไรครับ
ทรงนี่อะไรวะไม่ได้คิดมา
<laughs> ฮะชโดตีแปลงบอก <laughs> หรือว่าทรงองค์ชายสี่
เปิดขางร่องส่งครับ
เปิดคางร่องทรงโอ้จัดไปครับนี่ครับช่างใหญ่ประจำคิบบุตกาบี้นะภาคเหนือของอิสราเอล
ครับผม
ถ้าเกิดใครสนใจจะมาตัดผมมาได้นะครับจอร์ดบาร์เบอร์นะเปิดทำการทุกวันนะครับ
เปิดทำการทุกวัน
แล้วแต่อารมณ์แล้วก็ทรงผมของช่างนะ
ถ้าวันไหนไม่เมาครับ
นี่สุดหล่อนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าฝีมือการตัดผมเป็นไงบ้าง ให้ดูใกล้ๆเลยครับ แต่ว่านายแบบเราก็สุดหล่ออยู่แล้วนะไม่ต้องห่วงนะ นี่ครับร้านตัดผม วิถีแรงงานไทยในอิสราเอลครับ เป็นกันเองครับแบบนี้แหละตัดกันเองนะครับชั่วโมงละ5เอ้ยไม่ใช่หัวละ50เช็ค
นี่เพิ่นมาแท็กสองเนาะครับนี่
ที่อื่นเท่าไหร่ครับ คนมาอันนี้กลับมาแท็ก2นะครับ
ครับ
บาทูนนะ
แท็กเก่าเพิ่นตัดช่วงกันหล่อนด้วย มาแท็กนี่มันตัดเป็นช่วงไง
skinhead อย่างเดียวอันนี้เริ่มจะกลับมา ส่งจากรอนในจักหน่อย ต้องเอาแบบเป็นทรงในจักหน่อย
โอ้
ตะกี้ไม่ได้สนใจดิเดี๋ยวนี้พ้นมากสาวเนาะ
ครับ มื้ออื่นไปเที่ยวมื้ออื่นไปเที่ยว
พรุ่งนี้อ๋อลืม
เที่ยวงานเที่ยวที่บุญ
บ่รู้หยัง
ไม่รู้เรื่องเลยพรุ่งนี้หัวหน้านายจ้างนะครับ จะพาไปเที่ยวนะล่องแพล่องแก่งนะ จะไปดูมาดามนะครับโฮเซลุกมาดาม ต้องแต่งตัวตัดผมให้หล่อๆเลยครับวันนี้ อุปกรณ์ตัดผมวันนี้เตรียมมาจากบ้านเลยใช่ไหมครับ เงียบค่าบริการวางเรียบร้อยนะ อุปกรณ์แบตเตอรี่ยนแปรง เบอร์รองก็มีนะครับ มีแต่เบอร์ 1 2 3 4
บล็อกมีทุกเบอร์ครับผม
บล็อกมีทุกเบอร์เลยนะครับ
skinhead เบอร์ใดบอก
ระดับมืออาชีพเก้าอี้แบบหมุนด้วยนะครับ หมุนโชว์หน่อย
ครับทุกบล็อกที่บล็อกนี่บอกครับผม
ช่าง เก้าอี้นี่ของแท้
อันเดอร์คัตบอกครับผม
<laughs> โอ
ได้
สร้างนี่ถอนงอ้กความเด้อสร้าง
เดี๋ยวดูฝั่งนี้ครับ
ต้องถอนงอกความ
มันมีแต่โกนหนวด ท้องหัว
ถอนงอก
โอ้อย่าหัดคอนนอกความ
โอ้คนใหญ่ใส่ไม่ใหญ่กะกันสิถอนงอกใส่ไม่ใหญ่
นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะตัดทุกวันศุกร์ตอนบ่ายแล้วก็วันเสาร์นะครับ
ศุกร์วันเสาร์นี่แหละครับวันหยุดนี่
ต่อคิวกันยาวเลยนะแคมป์ผมก็มีทั้งหมด18คนนะครับ แล้วก็ฟิลิปปินส์อีก10คน รับเนาะเดือนเท่าไหร่นี่ช่าง เดือนละเท่าไหร่นี่
เดือนนึงบ่ครับ
ต้องมีละ 10หัวนี่เดือนนึงนี่
เดือนนึงโอ้เดือนนึงตัดเทื่อละหัว
<laughs> จัดเท่าหัว
บอก มีเดือนนี้แหละครับนี่เดือนนี้เพิ่นไปเที่ยว้นี่
โอ เพิ่นไปเที่ยวเนาะวัน
เพิ่นไปเที่ยวนี่ได้หลายแน่
พรุ่งนี้นายจ้างพาไปเที่ยวนะครับ ตัดเยอะเลย
มื้อนี้ก็หาหัวแล้วครับ
หาหัวละมือนี่
เมื่อวานนี่ก็สอง
น่ะ
ครับผม
หัวละ 50 บาทเท่าไหร่เป็น300กว่า300ก็เช็ค
เท่าไหร่ไล่เท่าไหร่บัดนี้ 250 350ครับผม
250เช็ค
เกือบเป็นงานมือเครื่อง
โอ้ โหนะบ่าวแม็กก็จะตัดเหมือนกันนะครับ ต่อคิวอยู่
งานมือเครื่อง
บ่าวแม็กคนโคราชโอ้ได้ค่ากับเขาเลยตัวนี้ สุดยอดดีวะสำหรับใครที่มีฝีมือนะครับใครที่เป็นช่างตัดผมเอากรรไกรแบตเตอรี่มานํเด้อ
ต้องบอกไอ้น้องๆเขานะ
แนะนำมาเด้อนี่กระจกไม่ต้องเอามากระจกมีครับกองขยะอะไร
แล้วคนมันตัดแล้วมันเส้นไว้หุ่นเงินออกหุ่นเพื่อนใจ
อู้แตงโมเป็นแต่เสียบตัวนี่คุณรอบรรยากาศแคมป์นะครับเดี๋ยวขออนุญาตไม่ไปถ่ายในห้องนะมันรกเกิน <laughs> ถ่ายด้านนอกนี่ครับนี่ครับบรรยากาศผม
ห่างเทือเมาก็ตัดว่าเป็นส่งนะครับ ไม่กล้าทำเงิน
เป็นยังมันบริพอผู้สาวหรอกนะอยู่ในสวนนะว่ากล้วยว่ากระดูกก็ซื้อนะ แต่ว่าพรุ่งนี้ไปเที่ยวนะครับจะต้องให้มันหล่อๆนิดนึง ไปเล่นน้ำมันก็สิบ่มีแต่ขี้บูดเจ้าของหันบ่วันอาทิตย์อ่ะ
วันอาทิตย์เขาหยุดอยู่บ่บ้าน
หยุดแล้วเนาะบ่หยุดวันอาทิตย์บ่หยุดวันทำงานเด้
หยุดมื้อนี้เนาะ
โอ้ได้การฝีมือตัวเนี่ย
ดีบ่ครับ
เรียนตัดผมมาไหมเนี่ย
โอ้กัน
ผมเรียนมาเล็กหน่อยครับ
เรียนมาเล็กน้อยเนาะ
ครับผมเรียนมาเล็กหน่อย
ได้การดูไว้นะครับถ้าเกิดใครจะเป็นช่างตัดผมรายได้เสริมอีกหนึ่งทางนะครับที่อิสราเอล
ไอ้หนุ่มหนองคายด้วยนะ
บอกบ้านผมมาหนุ่มหนองคายจอร์จบาร์เบอร์
จอร์จบาร์เบอร์ครับผม
ไอ้หนุ่มหนองคายจอร์จบาร์เบอร์
ซีรันจอร์จบาร์เบอร์
จอร์จบาร์เบอร์ โฆษณาให้ได้นี่โฆษณาให้ได้นี่
โอ้ขอบคุณหลายครับขอบคุณมาหลายครับผม
สุดยอดเลยครับ
ขอบคุณหลายครับขอบคุณหลาย
เมื่อนี้ก็เปิดแล้ว
เปิดร้านเลย จอร์จบาร์บอ
จอร์จบาร์เบอร์จอร์จบาร์บอ
จอร์จบาร์เบอร์นี่ล่ะ
โอ้ยเดี๋ยวตัดได้ตอนไหน
ตัดแล้วแล้ว
โอ้พี่แดงก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัดก่อนเลยเรียบร้อยโอ้หลายหัวอยู่ตัวนี้ นี่รีวิวเสร็จเรียบร้อยเป็นหนึ่งหัวนะครับ
ช่วงแบบกลางๆ
ถ่ายไปรอบๆเบิ้งพี่น้องลูกคนน่ะยืน
มองยืนคุณอามิตรคิวถ่าตัดผมนี่นี่บ้ากันจะเอาอีกบ่
เนี่ยคนก็ตัดแล้วน้องก้อนนี่ประเภท
บ่นี่เสร็จแล้วรู้หันหลังเลยพี่เพชร โอ้ พี่เพชรคนง้อเมียตัวนี้ สุดยอดเลยโอ้เอาท่องง้อเมียมันเนาะ นี่ครับหาสี่ห้าหัว
ท้องบ่หลายดอกครึ่งกิโล
ครึ่งกิโล สุดยอดครับนี่ครับ วิถีแรงงานไทยยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับ เพจเราบอกเอาเลยนี่